รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 น.แบบนี้ ก็มาพบกับนานาและครอบครัวของเรานะคะ ที่พวกเราจะมาพร้อมกับสูตรเด็ดที่อยากบอกต่อให้คุณผู้ชมที่ชอบทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน ได้นำสูตรของพวกเราไปทำตามกัน กับรายการคาวหวานสำราญใจค่ะ คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้นะคะ จะชวนคุณเอาปาท่องโก๋มาทำเมนูใหม่กันค่ะ ช่วงของนานาเนี่ยมีเมนูปาท่องโก๋สอดไส้ทอดมันมาฝากค่ะ ปกติแล้วเราซื้อปาท่องโก๋มาทานทีไรนานาเนี่ยชอบเหลือปาท่องโก๋ทุกที ซื้อน้อย คนขายก็มองหน้า ซื้อเยอะเราก็กินไม่หมด แล้วพอซื้อเยอะเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะเอาปาท่องโก๋ที่เหลือไปทำเมนูอะไรต่อ วันนี้นานาก็เลยชวนคุณค่ะ จากมื้อเช้ากินปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้แล้ว มื้อบ่ายเนี่ยปาท่องโก๋เราสามารถเอามาทำขนมทานเล่นเป็นปาท่องโก๋ไส้ทอดมันได้ด้วยนะ
วันนี้แหละครับคุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่าไส้ข้างในเนี่ยโอ้โหรสชาติเข้มข้นมากแล้วก็แป้งเหนียวนุ่มจริงๆกับเมนูของอาจารย์เมย์นะฮะ soft coconut โมจิครับ
ส่วนช่วงของอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้มีเมนูโมจิมาฝากค่ะ คุณแม่ทำโมจิแป้งเหนียวนุ่มไส้มะพร้าวยิ่งกินยิ่งอร่อยวิปครีมหอมมากๆเลย
อืม
ทั้งสองเมนูนะคะ จะมีขั้นตอนการทำอย่างไร ติดตามชมกันได้ในคาวหวานสำราญใจตลอดครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ค่ะ หลังจากนี้เหลือปาท่องโก๋อ่ะอย่าทิ้งนะ เมนูแบบนี้ปาท่องโก๋ไส้ทอดมันของว่างยามบ่ายของนานาค่ะ ปาท่องโก๋ไส้ทอดมันของนานาจะน่ารับประทานขนาดไหน รอติดตามชมกันนะคะ แต่ตอนนี้นานามีหนึ่งเมนูแสนอร่อยจากผลิตภัณฑ์ TFM มาฝากค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูคุกกี้ส้มมาฝากกันค่ะ วิธีทำ เทแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะลงในภาชนะ ตามด้วยผงฟู และเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ตีเนยสดชนิดเค็มและน้ำตาลไอซิ่งให้ส่วนผสมพอเข้ากัน เติมไข่ไก่ ตีพอเข้ากัน เติมส่วนผสมแป้ง ตีต่อจนส่วนผสมเข้ากันดี แบ่งส่วนผสมที่ได้เป็น2ส่วน ส่วนที่1เป็นสีขาว ส่วนที่2ใส่กลิ่นส้มและสีผสมอาหารสีส้ม คนผสมให้เข้ากัน รีดเนื้อคุกกี้สีขาวเป็นแผ่นบางเท่าๆกัน หั่นเป็นชิ้น นำเข้าแช่แข็งจนทรงตัวดี เตรียมไว้ คลึงเนื้อคุกกี้สีส้มเป็นท่อนกลม นำเข้าแช่แข็งจนทรงตัวดี ทาน้ำบางๆวางแผ่นคุกกี้สีขาวตรงกลาง วางเนื้อเค้กคุกกี้สีส้มประกบ นำเข้าแช่แข็งจนทรงตัวดี นำออกมาหั่นครึ่ง และวางเนื้อคุกกี้สีขาวประกบด้วยชิ้นคุกกี้สีส้ม ทำแบบเดิมจนครบทั้ง4ด้าน นำเข้าแช่แข็งจนทรงตัวดี รีดเนื้อคุกกี้สีขาวและสีส้มออกเป็นแผ่นเท่าๆกัน วางคุกกี้ส้มลงบนเนื้อคุกกี้สีขาว ม้วนเป็นท่อนกลม และวางลงบนเนื้อคุกกี้สีส้ม ม้วนเป็นท่อนกลม นำเข้าแช่แข็งจนทรงตัวดี หั่นคุกกี้ส้มเป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน วางลงบนถาด อบที่อุณหภูมิ 350 องศาฟาเรนไฮต์ ประมาณ 10 นาทีหรือจนกระทั่งสุกดี พักไว้จนเย็นสนิท จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู คุกกี้ส้ม แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้นะคะ จะชวนคุณเอาปาท่องโก๋มาทำเมนูใหม่กันค่ะ หลาย ๆ ครั้งซื้อปาท่องโก๋มากินจากตลาดเนี่ยนะ ซื้อมาทีนึงซื้อ 10 บาทก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็ต้องซื้อขั้นต่ำ20 บาท พอซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยกินชิ้นเดียวยังไงก็เหลือ วันนี้นะคะ นานาก็เลยอยากชวนคุณเอาปาท่องโก๋มาใส่ไส้ทอดมันกันค่ะ กับเมนูปาท่องโก๋ไส้ทอดมัน ทอดมันของเรานะคะ ต้องใช้น้ำมันท่วมๆทอดกรอบๆแน่นอนค่ะ เวลาพูดถึงการทอดแบบดีฟรายหรือทอดน้ำมันเยอะเนี่ยนะแนะนำน้ำมันปาล์มค่ะ น้ำมันปาล์มที่ดีแบบที่นานาใช้อยู่วันนี้คือตรามรกต ทอดมันของเราจะเริ่มจากการใส่เนื้อปลากรายนะคะที่คุณตีจนกระทั่งเหนียวแบบนี้ลงไปอยู่คอนโดแบบเราไม่ต้องตำน้ำพริกแกงเผ็ดให้คนข้างบ้านเขาอารมณ์เสียแล้วล่ะเนี่ยมีน้ำพริกแกงเผ็ดตราโลโบซองนี้เนี่ยนะคะทำทอดมันอร่อยๆ ให้เขามาโกรธกับกลิ่นหอมๆพอแต่ว่าเสียงป๊กปักป๊กปักไม่มีอีกแล้ว1ซอง50 กรัมคือช้อนโต๊ะโตๆแบบนี้เลยค่ะใส่ลงไป อาหารไทยอ่ะยังไงก็ต้องมีน้ำปลาวันนี้ใช้เป็นน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมค่ะฝาสีเขียวแบบนี้มีโลโก้หอยหลอดแบบนี้นะคะรสชาติเข้มข้นปราศจากสารกันบูดและผงชูรสค่ะ ทอดมันน่ะมีรสหวานๆนิดนึงนะคะมิตรผลปี๊บน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวสีสวยตักง่ายกลมกล่อมทุกเมนู อีกหนึ่งเคล็ดลับค่ะไม่รักกันจริงไม่บอกเลยเวลาทำของทอดต่างๆใส่แป้งประกอบอาหารตราโกกิลงไปนิดนึงนะคุณเชื่อไหมของจะเกาะกันเป็นชิ้นสวยที่สำคัญกรอบนานด้วย ช้อนหนึ่งแบบเนี้ย เครื่องทอดมันของเราเรียบร้อยแล้วเติมไข่ไก่1ฟองค่ะ ถั่วฝักยาว และใบมะกรูดซอย จากนั้นคนส่วนผสมค่ะให้พริกแกงกระจายตัวอยู่ให้ทั่วปลากายของเราเลยถ้าใครไม่ทานปลากายนะคะจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูสับเนื้อหมูเด้งหรือเนื้อไก่เด้งก็ได้เช่นกันนะหรือถ้าเกิดว่าใครทานมังสวิรัตินะคะสามารถเปลี่ยนเป็นเต้าหู้บดก็ได้แล้วก็ใส่ตัวแป้งเพิ่มมากขึ้นแทนค่ะ ง่ายมากเลยอะเสร็จแล้วได้แบบนี้แล้วนะคะ ปาท่องโก๋ซื้อมาเสร็จแล้วทานไม่หมดสิ่งที่นานาแนะนำเนี่ยนะคะหลังจากซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยเก็บเข้าช่องแข็งไว้ถึงเวลาจะทานเนี่ยนะก็เอามาหั่นแบบนี้ป้ายเนื้อปลากรายของเราลงไปอย่างนี้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เอาลงทอด แบบนี้เลย ไฟไม่ต้องแรงนะ อย่าป้ายหนาไม่ได้ขี้งกนะเดี๋ยวเขาไม่สุกแล้วก็เอาด้านปลากรายลงไป คุณจะได้ของกินเล่นที่อร่อยไม่แพ้ขนมปังหน้าหมูเลยละ คุณเชื่อไหมปาท่องโก๋เราจะโดนน้ำมันอีกรอบมันจะกรอบแบบกรอบๆอ่ะแล้วตัวทอดมันที่มันมี texture ที่เด้งๆดึงๆนะรับประทานคู่กับซอสที่มีรสหวานๆเนี่ยมันเข้ากันมากๆเลยอย่าตกใจว่าทำไมเขาพองเต็มกระทะขนาดนี้คุณเชื่อไหมเดี๋ยวพอตักขึ้นมานะเจ้าทอดมันก็จะแบบหดไวมากเลย ทอดมันวันนี้ของนานาเนี่ยเป็นสูตรที่เด็กๆทานได้ตั้งใจใส่พริกแกงน้อยลงค่ะเพื่อที่ว่าขนมแบบนี้กรอบๆทานบ่ายๆผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กๆก็ทานดีเลิกโรงเรียนมาเจอเมนูแบบนี้เนี่ยโอ้โหมีความสุขมากเลยอ่ะตักทอดมันกรอบๆของเราขึ้นมาแบบนี้พักทิ้งไว้สะเด็ดน้ำมันสักครู่แล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะเสิร์ฟทอดมันของเราใส่ใบกะเพรากรอบลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็ปลาท่องโกไส้ทอดมันของเราวางเลย กรอบแบบกรอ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 บ หลังจากนี้เหลือปลาท่องโกอ่ะอย่าทิ้งนะ เมนูแบบนี้ อร่อยแล้วก็แปลงร่างปลาท่องโกถุงละ20 บาทเป็นของพรีเมียมได้แบบนี้เลยกับเมนูปลาท่องโกไส้ทอดมันของว่างยามบ่ายของนานาค่ะ คุณผู้ชมขาช่วงหน้าอาจารย์เมย์มีเมนูขนมอร่อยๆมาฝากกับเท็ดดี้ค่ะอย่าลืมติดตามชมนะ
เป็นขนมแบบสไตล์ญี่ปุ่นที่โอ้เวลาทานปุ๊บเย็นๆฉ่ำๆเนี่ยไส้ข้างในแบบทะลักออกมา
ใช่ คาวหวานสำราญใจช่วงหน้าอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้นะคะเขามีเมนูโมจิเนื้อนุ่มอร่อยอร่อยให้ได้ติดตามค่ะแต่ตอนนี้นานามี2เมนูที่น่ารับประทานมากๆเลยจากน้ำมันพืชตรามรกตและโลโบมาฝากคุณผู้ชมค่ะไปชมพร้อมๆกันเลยนะ
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้เรามีเมนูกุยช่ายกรอบมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่กุยช่ายลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน เบกกิ้งโซดา และน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกต เคล้าผสมให้เข้ากัน จากนั้นบีบน้ำออกจนหมดเตรียมไว้ ใส่แป้งมันลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า พริกไทยป่น เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำ น้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกต และส่วนผสมกุยช่ายที่เตรียมไว้ นวดจนส่วนผสมเข้ากันดี นำส่วนผสมที่ได้มาห่อจัดทรงให้สวยงาม จากนั้นนำไปนึ่งจนสุก นำขึ้นพักไว้จนเย็น นำเข้าแช่แข็งเตรียมไว้ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นบาง เรียงใส่ถาดนำไปตากแดดจนกระทั่งแห้งสนิทเตรียมไว้ เทน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อนจัด นำข้าวเกรียบกุยช่ายที่เตรียมไว้ลงทอดจนฟูกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่ภาชนะรับประทานคู่กับน้ำพริกเผา พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูกุยช่ายกรอบ อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้เรามีเมนูไข่พะโล้หมูที่เพิ่มความพิเศษให้เป็นสไตล์คาเฟ่ด้วยการทำ pulled pork รสชาติแบบ Asian จากพะโล้โลโบ ให้เมนูของคุณมีความอร่อยและแปลกใหม่มาฝากกันค่ะ กับแซนด์วิชไข่ pulled pork ชีส วิธีทำ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่เครื่องที่โขลก ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่น้ำตาลปี๊บ ผัดจนเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเล็กน้อย เติมน้ำ ผงพะโล้ตราโลโบ และน้ำปลา คนให้เข้ากัน ต้มจนเดือด ใส่เนื้อสะโพกหมู เคี่ยวใช้ไฟอ่อนจนหมูสุกนุ่มแล้วปิดไฟ นำเนื้อสะโพกหมูที่ตุ๋นไว้มายีเป็นเส้น ทาเนยลงบนขนมปังให้ทั่วทั้งแผ่น จากนั้นนำลงจี่จนกรอบ นำขึ้นเตรียมไว้ วางขนมปังแซนด์วิชที่จี่ไว้ลงบนภาชนะ ตามด้วย pulled pork ไข่นุ่ม ประกบด้วยขนมปัง แซนด์วิชอีกแผ่น โรยมอสซาเรลล่าชีส ใช้ปืนพ่นไฟพอชีสละลาย จัดใส่ภาชนะ รับประทานคู่กับซอสพริกศรีราชาตราโลโบ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู แซนด์วิชไข่ pulled pork ชีส แค่มีโลโบผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร ก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดา อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วล่ะค่ะ
คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับกลับมาพบกับผมเท็ดดี้และก็มามิอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อาจารย์เมย์ทำเมนูอะไรครับ
Soft coconut mochi
ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้อินเทรนด์มากๆเป็นขนมแบบสไตล์ญี่ปุ่นที่โอ้เวลาทานปุ๊บเย็นๆฉ่ำๆเนี่ยไส้ข้างในแบบทะลักออกมาแต่หลายคนถามว่าทำยัง
อ่า ใช่ อืม อ่ะต้องดู
ไงให้แป้งโมจิเหนียวนุ่ม
อ่า
ไส้ยังทำยังไงให้เขาแบบโอ้โหยิ่งกินยิ่งอร่อย วันนี้แหละครับคุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าไส้ข้างในเนี่ยโอ้โหรสชาติเข้มข้นมากแล้วก็แป้งเหนียวนุ่มจริงๆกับเมนูของอาจารย์เมย์นะฮะ soft coconut โมจิครับ ขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมเราจะทำในส่วนของตัวไส้ก่อนแต่ไส้นี่ก็มี2ส่วนนะ
ไส้ก่อน ค่ะนี่ไส้มะพร้าวก่อน อืม
ทำไส้มะพร้าวก่อนนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะชั่งในส่วนของตัวน้ำตาลก่อนละกันนะครับวันนี้นะครับเราใช้มิตรผลน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะครับคัดสรรคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ
ค่ะ
100% นะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะตามด้วยอัมพวากะทิ 100% นะครับ นี่ ต้องบอกเลยว่าคล้ายกะทิคั้นสดเลยนะครับและขาวมากเลยหอมมากๆครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคุณผู้ชม
วานิลา
มีวานิลาผงนะครับ เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับตัดรสเค็มนิดหนึ่งนะจากนั้นเราใช้ตะกร้อมือนะคนให้เขาเข้ากันก่อนนะครับ เอาละพอเข้ากัน
โอเค
มะพร้าวอ่อนนะครับอันนี้อาจารย์เมย์สับนะฮะเป็นชิ้นๆเลย
อืม โอเคพอเข้ากันนะเราก็ตั้งไฟเลยค่ะ คนถึงส่วนผสมเขาเดือด ข้นเดี๋ยวมาเสร็จแล้วนะเราก็ปล่อยให้เขาเย็น
เพราะว่าอันนี้มีใส่แป้งข้าวโพดเข้าไป
ใช่
เนาะแล้วก็ต้องให้เขาเดือด
ให้เขามีทรงพอเวลาเดี๋ยวมาเราต้องสกู๊ปเพราะสมมติเราไม่มีทรงใช่ไหมโมจิเขาจะไม่มีทรง
ที่เราเห็นเขาขายเป็นลูกกลมๆสว่ยๆ
ใช อ่า
ต้องมีตัวแบบว่า
ใช่
ไส้เขาต้องแข็งหน่อย
แข็งหน่อย <laughs> โอเคเห็นเขาเนี่ยเวลาคนเสร็จแล้ว
ครับคุณผู้ชมนะ
ไม่ติดนะ
อันนี้ก็พักลงได้เลย
ค่ะอันนี้ก็เทใส่ชามนะ
โอเค ได้แบบนี้พักให้เขาเย็นตัวลงก่อน
ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วเราจะมาทำในส่วนของแป้งเอาวิปปิ้งครีมก่อนไส้อีกส่วนหนึ่งครับผม
วิปปิ้งครีม อ่า ใช่ค่ะ
ขั้นตอนต่อมานะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกเราจะทำในส่วนของวิปปิ้งครีมกันนะครับแต่ว่าผมมีตัวช่วยเพิ่มความอร่อยนะครับนี่เลยผงทำสังขยากลิ่นวานิลาตราโลโบนะครับง่ายๆนะฮะเพียงแค่ฉีกซองแบบนี้นะครับ
เอามา
และอันนี้อาจารย์เมย์เตรียมน้ำอุ่นมา
น้ำร้อนค่ะ
น้ำร้อนเลยนะฮะ
เทเลยค่ะ
เพียงแค่เทผสมให้เข้ากันแบบนี้แหละครับ
คนคนคนถึงให้เข้ากัน
ได้ออกมาเลยเป็นสังขยาวานิลา
ใช่สังขยาวานิลา
โอ้โหแล้วสีสันนะสวยงาม
ใช่
หอมมากด้วย
เดี๋ยวก็รอให้เขาคลายเย็นนะคะเดี๋ยวเราก็ผสมกับวิปปิ้งครีม
ครับ โอ้ต้องบอกว่าเป็นวิธีการผสมที่ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่น้ำร้อนนะครับกับผงสังขยาโลโบนะครับก็จะได้คัสตาร์ดวานิลาแบบนี้เลย
ง่ายใช่ ค่ะเราก็ไม่ต้องมาตั้งไฟคนถึงคัสตาร์ดสุกเดี๋ยวมาพอเย็นแล้วใช่ไหมเขาจะข้นนิดหนึ่ง
นะ เดี๋ยวเรามาผสมในส่วนของวิปปิ้งครีม
ใช่โอเค
นะครับ สังขยาวานิลาของโลโบนะครับพอเขาเซ็ตตัวแล้วนี่จะข้นแบบนี้เลยสีสวยน่ากินนะครับจากนั้นก็ใส่ลงในอ่างผสมอันนี้เป็นวิปปิ้งครีมตีฟู
วิปปิ้งครีมที่ตีฟูแล้วนะคะ เทที่คนก่อน
แต่รอบให้เขาเข้ากันนะ
คนยังไงก็ได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส โอเค
โอ้วิปปิ้งครีมดูสีสวยเลย
ใช่ พอวิปปิ้งครีมเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
เราก็เข้าตู้เย็นก่อนที่จะเข้าตู้เย็นใช่ไหมเราก็เอาส่วนหนึ่งออกมาใส่ถุงบีบไว้ก่อน
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยไส้ของเราสองส่วนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ไส้มะพร้าวได้แล้ว
ค่ะ
ไส้วิปปิ้งครีมที่มีส่วนผสมของสังขยาวานิลาก็ได้แล้วเอาละ
แต่เราก็เข้าตู้เย็นก่อนนะคะ เพราะมันต้องกินเย็นๆค่ะอร่อยค่ะ
เฮ้ยหอมมากเลยนะ หอมมาก คุณผู้ชมครับไส้วิปปิ้งครีมกับมะพร้าวเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาเข้าแช่เย็นนะครับแล้วระหว่างนี้เรามาทำตัวแป้งพร้อมๆกันครับสำหรับการทำแป้งโมจินะครับคุณผู้ชมขั้นตอนแรกนะครับผมจะชั่งในส่วนของตัวมิตรผลน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะครับคัดสรรคุณภาพจากอ้อยธรรมชาติ 100% นะครับ จากนั้นส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
แป้งข้าวเหนียว
ใส่ลงในกระทะแบบนี้เลย แล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ และตามด้วยอันนี้เลยครับอัมพวากะทิ 100% นะครับขาวข้นหอมมันมากๆนะครับคล้ายกับกะทิคั้นสดเลย นะแล้วแป้งโมจิของเราก็จะมีกลิ่นหอมๆของกะทิด้วยลงตัวมากๆครับ
สุดท้ายสีเขียว
เอาละ อันนี้คือตามชอบ
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ช่วงนี้สีเขียวเหนียวซับ ก็เลยใส่ไปสีเขียวนะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะสูตรนี้ง่ายมากๆเพราะว่าผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน
ใช่เราก่อนที่เราจะเปิดไฟเทที่เตรียมน้ำมันไว้ก่อน
เตรียมน้ำมันนะครับเอาละ
เพราะน้ำมันต้องใส่สุดท้าย
นี่เลยครับส่วนผสมของไขมันนะฮะคุณผู้ชมวันนี้เราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับนี่ปกติเนี่ยเอาไปผัดแต่ทำเบเกอรี่ก็เอามาทำได้นะครับ เอาละครับได้น้ำมันเตรียมไว้แล้วนะครับจากนั้นกระทะของเราขึ้นตั้งไฟไหม
ตั้งเลยค่ะต้องคนถึงเขาไม่ติด เริ่มเลยนะคะ
เอาละครับสังเกตว่าเริ่มมีแบบเป็นก้อนๆแล้วเนาะ
อย่าตกใจนะอู้เขาจะเข้ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวมาเขาก็เป็นก้อนได้เวลาเขาสุกนะเขาจะใส
แป๊บเดียวเองนะฮะจากเมื่อกี้ เป็นน้ำข้นๆอยู่นะอันนี้เป็นแป้งก้อนๆแล้วนะฮะ
นี่เราเห็นเขาใสแล้วใช่ไหมเห็นเขาไม่ติดกระทะแล้ว
ครับ
โอเคเทดดี้เอาน้ำมันใส่เข้าไปเลยปิดไฟเลยนะ
น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับใส่หมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราใส่น้ำมันตอนท้าย ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะเวลาสมมติเราใส่น้ำมันลงไปสุดท้ายใช่ไหมคะเดี๋ยวมาเวลาเราปั้นเขาจะไม่ติดไม้ติดมือ เดี๋ยวเราก็ต้องปล่อยให้เขาเย็นนะคะ แป๊บหนึ่ง
ตัวแป้งนะครับวางทิ้งไว้บนซีลแพดแบบนี้แล้วก็แปะไปเลย1ชิ้น35กรัม
นะเวลาเราเอาลูกกลิ้งกับ2แผ่นพลาสติกมาคลึงไว้อย่างนี้เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวมาเราใช้งานเราจะง่าย
ก็คือหลังจากที่เราแบ่งก้อนแป้งนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เอาพลาสติกมาประกบเพื่อที่จะได้รีดได้เป็นแผ่นบางๆ
ค่ะ เจดี้อันนี้คือแป้งข้าวโพดที่
แป้งข้าวโพดนะครับ
เวฟแล้วออกอบแล้วก็ได้ออกไปผัด
อ๋อจะได้แป้งสุกแล้วมั่นใจกินได้
นะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอามือกดเข้าไปอย่างนี้นะคะ
ครับ
สองด้านนะคะ โมจิยังไงก็ต้องมีแป้งนะคะแต่แป้งขอให้อบแล้วออกแป้งสด
ครับ
ดีไม่นะหยิบไม่ได้จับแล้วติดไม้ติดมือเพราะแป้งมันนุ่มขอ
มีไส้อะไรบ้างวิปปิ้งครีมกับไส้อันนี้มะพร้าวที่เตรียมไว้นะครับ
มะพร้าว
บีบเข้าไปอย่างนี้เลย
ค่ะเดี๋ยวก็เท็ดดี้ขอสกู๊ปมะพร้าวให้เรา
ทุบนี่ครับ เข้าใจแล้วเวลาไปซื้อทำไมเขาไม่อยากให้ใส่ไส้เยอะ <laughs> ไม่ใช่เขางกหรอกแต่จริงๆเขาอาจจะห่อยากนะ
รอยาก
<laughs> ห่อยากเดี๋ยวตอนนี้อาจารย์เมย์จะทยอยทำในส่วนที่มีตรงนี้ให้ครบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของเท็ดดี้และก็หม่ามี้ในวันนี้นะครับ soft coconut โมจินะฮะโอ้โหอยู่ตรงหน้าผมแล้ว1ชิ้นแน่ๆนะครับผมได้กินแล้วคุณผู้ชมดูนะฮะมันนุ่มอ่ะมันนุ่มมัน แค่เห็นแล้วได้กดเล่นนี่ก็ฟินแล้ว นี่ฮะดูไส้ข้างในโอ้โห ต้องบอกว่าสูตรนี้นะฮะแป้งเนียนนุ่มจริงๆแต่ที่ชอบมากๆเนี่ยคือไส้ข้างในใครจะไปคิดว่าวิปปิ้งครีมเนี่ย มีกลิ่นหอมๆนะแล้วก็แบบได้ตัวมีมะพร้าวด้วยอ่ะยิ่งกินยิ่งอร่อยครับอันนี้น่ากินมากๆเลยนะครับกับเมนู soft coconut โมจิครับ ความอร่อยแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมติดตามชมกันได้ครับทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23 ค่ะ
หรือคุณผู้ชมนะครับวันนี้ดูอยู่นะจดสูตรไม่ทันหรืออยากจะไปดูสูตรอื่นๆย้อนหลังนะครับตามเข้าไปดูกันได้เลยนะที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีนะครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้คาวหวานสำราญใจหมดเวลาลงไปแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้จะชวนทุกคนมาทำขนมครกกันค่ะใช่แล้วขนมครกเป็นขนมที่สามารถทำกินเองได้ที่บ้านด้วยนะ
วันนี้เมนูของเราคืออะไรฮะ
Coconut Egg Jelly ค่ะ
ก็เป็นแบบวุ้นอร่อยอร่อยเลยแต่ว่ามีแบบ2แบบอยู่ในชิ้นเดียวกัน
ค่ะ